สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนหน้าคลัตช์แอร์ แล้วก็จะมาบอกวิธี ต่อหน้าคลัตช์แอร์นะครับ ซึ่งรถที่เป็นแบบวันนี้เป็นรถ วางเครื่องนะครับ เป็นรหัสเครื่อง 1J GTE นะซึ่งเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ตัวนี้วางอยู่ใน body ของ Tiger นะครับ ตัวนี้เป็น Tiger ตัวขับ 4 ล้อนะครับ ซึ่งเครื่อง 1J Turbo เนี่ย เป็นที่นิยมตอนยุคที่น้ำมันเชื้อเพลิง มีราคาแพงนะครับ แล้วก็นิยมวางเครื่องกันนะครับ หน้าคลัตช์แอร์เนี่ยมันจะไหม้บ่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวในการเปลี่ยนหน้าคลัตช์แอร์แล้วก็จะมาบอกวิธีในการต่อนะครับ ว่า ชุดหน้าคลัตช์แอร์เนี่ยมันถูก control โดยกล่อง ECU นะครับ ซึ่งกล่องคุมเครื่องเนี่ยสำคัญมากนะฮะถ้าเราต่อชุดหน้าคลัตช์แอร์ไม่ผ่านกล่อง ECU เนี่ยมันจะทำให้อายุการใช้งานของ ชุดหน้าคลัตช์แอร์เนี่ยมันสั้นลงนะครับผม สังเกตได้นะครับ ชุดหน้าคลัตช์แอร์มันไหม้นะครับ 1J GE นะฮะ 2JGE 1JVVT นะครับ 2JVV แล้วก็ 1J Turbo นะ GTE กับ 2J GTE เนี่ยชุดหน้าคลัตช์แอร์จะเหมือนกันเลยนะครับ ผิดกันที่ ตัวของคอมเพรสเซอร์ พวกที่เป็น GE แล้วก็ GTE กับพวก VVTi นะครับ พวก VVTi จะเป็น คอมเพรสเซอร์ที่เป็น ใบพัดเอาง่ายๆนะฮะใบพัดก็คือเป็นโรตารี่นะครับ ส่วนของพวก GE แล้วก็ GTE เนี่ยเป็นลูกสูบนะครับ ลูกสูบข้างในจะมีทั้งหมด 5 ลูกนะครับ แน่นอนนะครับ ลูกสูบมันต้องกินกำลังเครื่องมากกว่า แต่มันก็มีความทนทานมากกว่าตัวที่เป็น คอมเพรสเซอร์ที่เป็นโรตารี่นะครับโรตารี่จะกินกำลังน้อยกว่านะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าถ้ารอบเครื่องต่ำกว่า 500 รอบเนี่ยคอมเพรสเซอร์โรตารี่เนี่ยทำงานได้ดีกว่านะครับมีความเย็นจัดกว่านะครับแต่ถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์ลูกสูบเนี่ยมันจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ออกนะครับเพราะว่า รอบเครื่องที่มันต่ำเกินไปเนี่ยมันจะไม่ยอมให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับเนื่องจากการหมุนของคอมเพรสเซอร์ที่มีลูกสูบเนี่ยถ้ารอบต่ำมากเนี่ย มันจะทำให้ตัวของลูกสูบเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับมันจะต้องมีการ หมุนอย่างเร็วมากกว่ารอบที่เป็น500รอบนะครับซึ่ง คอมเพรสเซอร์ตัวที่เป็น VV เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ทดแทนกับตัวที่เป็น GE แล้วก็ GTE ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผิดกันที่ ตัวท่อน้ำยาแอร์นะครับตัวท่อกลางนะฮะท่อกลางมันจะต้องมีการดัดแปลงกันนะครับฉะนั้นถ้าเราเอาคอมเพรสเซอร์ VVTi VV นะครับไปใส่คอมเพรสเซอร์ที่เป็นลูกสูบเนี่ยมันก็จะมีความเย็น มากกว่านะครับ แต่เนื่องจากว่าคอมเพรสเซอร์ที่เป็น โรตารี่นะฮะอายุการใช้งานของเขาเนี่ย ก็จะ ทนทานสู้คอมเพรสเซอร์ที่เป็นลูกสูบไม่ได้นะครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับได้อย่างเสียอย่างนะครับผม ตัวนี้เป็นชุด หน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะ จะประกอบด้วยตัวผู้เล่นะครับซึ่งจะมีแบริ่งก็คือลูกปืนอยู่ข้างในแล้วก็ตัวหน้าคลัตช์นะครับตัวหน้าคลัตช์เนี่ยจะทำหน้าที่ดูดติดสัมผัสกับตัวผู้เล่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับทำให้การหมุนของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย ครบจังหวะในการทำงานนะครับถ้า แอร์มันเย็นปุ๊บมันก็จะหยุดการปล่อย กระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นแม่เหล็กนะครับไม่ให้มันดูดหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ซึ่ง เวลาคอมเพรสเซอร์แอร์มันตัดเนี่ยมันก็จะจากออกจากกันนะครับ คล้ายๆกับ คลัตช์ ของเครื่องยนต์ฮะแต่ว่าคลัตช์ของเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเหยียบมันจะจากออกนะครับแต่ตัวนี้เวลาทำงานเนี่ยมันจะติดกันนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับคอมเพรสเซอร์ ผู้เล่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ทั้งเป็นของ VV ได้ด้วยและก็ คอมเพรสเซอร์แอร์ที่เป็นลูกสูบนะใส่กันได้นะครับ มัน ลักษณะการทำงานเหมือนกันและก็รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะครับผม สาเหตุที่คอมเพรสเซอร์แอร์มันไหม้นะส่วนมากเนี่ย ที่เจอกันก็คือต่อ การทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์โดยไม่ผ่านกล่อง ECU นะครับ กล่อง ECU เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับจะมีการรับคำสั่งจากตัวสวิตช์ แอร์นะก็คือตัว AC นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะมีการ ปล่อยสัญญาณ AC เนี่ยเข้าไปในขาของ ECU นะครับซึ่งขาของ ECU ที่เป็น บล็อกใหญ่ๆนะฮะบล็อกใหญ่ๆก็คือบล็อกที่เป็นเครื่อง6สูบนะครับหรือว่าบล็อกเครื่อง V เนี่ยจะได้รับคำสั่งเป็นสัญญาณกาวนะครับแล้วก็จะออกอีกขาหนึ่งนะฮะ ในขาของ ACMG นะครับซึ่งขา ACMG เนี่ยเราจะต้องไปไดผ่าน ตัว Relay นะ Relay ที่เป็น หน้าเดียวนะครับที่เป็น4ขา นะครับ ซึ่งสัญญาณขาออกเนี่ยก็จะเป็นกาวเหมือนกันนะครับถ้าบล็อกใหญ่ๆนะฮะส่วนถ้าเป็นบล็อกเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นพวก Vios เนี่ยขาที่เข้าเนี่ยก็จะเป็นขา กาวเหมือนกันนะฮะขาออกเนี่ย บางคัน อาจจะเป็นไฟนะฮะแล้วก็บางคันอาจจะเป็นกาวนะครับแล้วแต่ว่าเขาดีไซน์ออกมายังไงนะครับส่วนบล็อกใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นกาวทั้งหมดนะครับรวมทั้ง Honda ก็เป็นกาวนะฮะแล้วก็พวก Isuzu ก็จะเป็นกาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกแผนผัง wiring diagram ในลำดับต่อไปนะครับผมจะได้อธิบายกันคร่าวๆจะได้ให้รู้นะครับว่าหลักการทำงานยังไงนะครับแต่ถ้าเราไม่ต่อผ่าน กล่อง ECU นะครับการทำงานของเขาเนี่ยจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าเวลาเราเร่งเครื่องหรือว่าเราเหยียบคันเร่งหรือว่าเรา kick down เนี่ย ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยต้องหยุดการทำงานทันทีนะครับเพื่อว่า ตัวคอมเพรสเซอร์ที่เป็นลูกสูบเนี่ยเมื่อมันหมุนเร็วๆเนี่ย มันหมุนเร็วเกินไปนะอย่างรอบเครื่องบางคันเนี่ย ฟาดไป 6,000 7,000 100 6,000 กว่ารอบนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะหมุนไม่ทันกับรอบเครื่องนะครับฉะนั้นมันจะมีระบบตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับซึ่งเวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ออกไปนะครับพอเราปล่อยคันเร่ง ละหรือว่าเราละคันเร่ง ออกจาก ตัวเหยียบคันเร่งนะครับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ถึงจะทำงานต่อนะครับซึ่งนี่คือระบบ ของ รถที่มีการ safety ของตัวหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับเวลาเราต่อ ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราอย่าต่อมันตรงๆนะครับให้มันไปสัมผัสหรือว่าให้มันผ่านตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์เนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็มีการป้องกันนะครับไม่ให้ชิ้นส่วนภายในของตัว ECU เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะฮะฉะนั้นเวลาเราต่อเนี่ยเราจะต้องต่อผ่านรีเลย์นะ รีเลย์นี้ก็จะต้อง มีฟิวส์นะฮะฟิวส์เป็นตัวกั้นกลางนะเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยฟิวส์ก็จะทำการตัด ไฟออกไปนะครับ ฉะนั้น ตัว คอมเพรสเซอร์แอร์เราก็จะไม่ได้รับความเสียหายอีกข้อหนึ่งที่ ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราต่อหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราควรต่อผ่าน pressure switch นะ หมายความว่า ถ้า น้ำยาแอร์มันพร่องลงนะตัวหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ ไม่ให้มันทำงานเลยมันก็จะดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นเวลาต่อเนี่ยก็ควรจะต่อผ่านตัว pressure ด้วยนะและผ่านตัวรีเลย์ด้วยนะครับส่วนแผนผังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้ละเอียดเลยนะครับว่าเวลาต่อเนี่ยเราดู wiring diagram ยังไงนะครับตัวไหนที่ใช้ control สำหรับคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ตัวไหนที่ข้อควรระมัดระวังนะครับรวมถึง เวลาเราต่อเสร็จเนี่ยเราสามารถเช็คนะครับว่า เราต่อถูกต้องไหมนะครับการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานได้สมบูรณ์แบบไหมโดยการ คลิกคันเร่งหรือว่าเร่งคันเร่งแรงๆเลยนะครับเมื่อเราเร่งคันเร่งแรงๆเนี่ยตัวหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยจะหยุดการทำงานทันทีนะนี่คือระบบที่ออกมาจากกล่อง ECU นะครับ เวลาต่อเสร็จเนี่ยฉะนั้นการต่อเนี่ยมันต้องต่อให้ครบสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าเราจะต่อแค่ตัว AC กับ ขาออกเนี่ยเป็นตัว ACMG ไม่ใช่นะครับมันต้องต่อทุกอย่างนะครับรวมถึง TPS นะครับแล้วก็ ไฟ ตรงไฟเปิดสวิตช์นะครับสัญญาณกาวอะไรเนี่ยต้องเรียบร้อยนะครับผมจะอธิบายใน EP ต่อไปนะครับว่าในการต่อให้ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ดิการต่อ ตัว ของกล่อง ECU เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรารู้หลักตรงนี้นะฮะรถรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น วีโก้ ไม่ว่าจะเป็น D-Max ไม่ว่าจะเป็น Titan หรือ Navara เนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวคำสั่ง Compressor Air เนี่ยก็จะออกมาเป็นกาวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการไดของ Relay นะครับฉะนั้นถ้าเราดูแผนผังเป็นเราดู Wiring Diagram เป็นเนี่ยเราก็สามารถทำรถได้ทุกคันนะครับทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นนั้น จะใหม่ขึ้นหรือว่าเก่าลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการกับรถรุ่นนั้นได้นะครับ นี่ครับคือแผนผังของเขานะครับ ตัวตำราเนี่ยจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นยุคแรกๆที่ ช่างรุ่นเก่าๆเขาจะใช้กันนะ ส่วนตำรารุ่นใหม่เนี่ยจะหาโหลดในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วนะครับ ตัวภาษาญี่ปุ่นเนี่ย จะเทคนิคที่เราจำนะฮะแล้วก็ไปดูนะครับ สัญลักษณ์ของมันนะฮะก็คือตัว AC คือขาเข้านะครับ ACMG คือขาออกนะขาเข้าคือคำสั่งที่ออกมาจากสวิตช์แอร์นะฮะหรือว่าตัว AC ที่เป็นตัวกดนั่นแหละครับ ขาเข้าเนี่ยจะเป็นสัญญาณกาวนะครับ กาวเนี่ยในระบบไฟฟ้ารถยนต์เนี่ยมันจะมีกาวกับไฟนะครับ เห็นไหมครับสัญญาณ ตัวกาวเนี่ย มันจะเข้าขา AC นะครับ แล้วก็สัญญาณกาวจะออกไปที่ ACMG เราจะต้องเปลี่ยนสัญญาณนะครับตัวที่เป็นคำสั่ง ขาออก ACMG เนี่ยให้ไปได้ตัวรีเลย์นะครับ ให้กลับ ผมเรียกว่ากลับเฟสนะฮะให้มันกลับมาเป็นตัวไฟเพื่อจะไปที่หน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เราจะ เอาไปดิบๆไม่ได้นะฮะเราต้องผ่านรีเลย์นะครับ ฉะนั้นการทำงานของเขาเนี่ยถ้าจะครบวงจรเลยเนี่ยจะต้องทำตามระบบของเขานะครับ ซึ่งมันก็จะมีแผนผังนะครับว่า ปลั๊กแรกที่เสียบเข้ากล่องซ้ายมือของเรานะครับ เราก็หันหน้าเข้าหาตัวเราเนี่ยฮะเราก็นับ ช่องที่ 1 ข้างบนเนี่ยซ้ายมือนะครับ จนไปถึงช่องที่ 8 นะครับ ตัว AC มันก็จะขึ้นตำแหน่งว่ามันจะอยู่ตรงไหน และตัว ACMG มันก็จะอยู่ตำแหน่งที่ไหนนะครับ เราก็จัดการต่อโดยผ่านรีเลย์นะครับ เมื่อเราต่อผ่านรีเลย์ปุ๊บเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยจะสมบูรณ์แบบนะครับ เวลาเราเปิดแอร์เนี่ยรอบเครื่องเขาจะมีการ up ขึ้นไปก่อนนะครับ ก่อนที่คอมเพรสเซอร์แอร์จะทำงาน ไม่เหมือนกับถ้าเราต่อ ไม่ผ่านกล่อง ECU นะครับ เวลาเราเปิดแอร์ก็คือเวลา คอมเพรสเซอร์ทำงานก่อนนะครับ ก่อนที่รอบเครื่องจะ up ขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ เครื่องยนต์เนี่ยมีการ คล้ายๆกับว่ารอบมันตกลงไปก่อนถึงจะขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราต่อถูกต้องเนี่ยรอบเครื่องมันจะขึ้นไปก่อนนะครับ ก่อนปุ๊บแล้วคอมเพรสเซอร์จึงจะทำงาน มาดูการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเราต่อระบบไฟถูกต้องนะครับ จะสังเกตได้นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ จะ หยุดการทำงานตอนที่เราเหยียบคันเร่งแรงๆ หรือ kick down หรือว่ากระแทกคันเร่งแรงๆนะครับ ซึ่งการกระแทกคันเร่งแรงๆ หรือเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงเนี่ย มันจะทำให้การ ทำงานของคอมเพรสเซอร์เนี่ยหยุดการทำงานทันทีนะครับ ผลที่ได้จากการต่อแบบนี้ก็คือพละกำลังของเครื่องเนี่ยจะมามากกว่านะครับ เรา test กันง่ายๆ ถ้าเราปิดคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยรถเราจะวิ่งได้ดีกว่านะครับ แต่ว่า เวลาเราขับรถเราอาจจะเพลินเราไม่สามารถที่จะปิดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ระบบของเครื่องยนต์นะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำการปิดคอมเพรสเซอร์แอร์โดยที่ ใช้คันเร่งนะครับคันเร่งนะครับ แต่เราต้องเหยียบคันเร่งแรงๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างของคลิปด้วยนะครับว่า เป็นยังไงนะฮะอยากให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณมากมายเลยสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม